สวัสดีครับแฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับแฟนคลับศรีสะเกษสร้างบ้าน นี่ครับ สร้างมุงหลังคาครับเพิ่นก็มาใส่ขอบข้างพี่น้องนี่ในจุดนี้ครับ นี่ครับจะซูมให้พี่น้อง FC แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งได้เบิ่งกันครับนี่ เพิ่นมาใส่ขอบข้าง สองตัวครับนี่พี่น้อง หลังเพิ่นแวะเข้ามา เพิ่นไปมุงอีกหลังหนึ่งอยู่ครับเพิ่นเฮ็ดงานอยู่ไกลๆเพิ่นก็มาเฮ็ดให้ครับนี่ครับขอบข้าง เหลือสองจุดส่ำนี้ครับกับอีกจุดหนึ่งครับ เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งอีกจุดหนึ่งเดี๋ยวเบิ่งจุดนี้ก่อนครับแฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋ง รอติดตามรับชมครับ ปรับแสงให้พี่น้องได้เห็นกันครับ เหลือสองจุดส่ำนี้ครับ กับอีกข้างทั้ง ห้องน้องอุ๋งอิ๋งครับข้างหลังกับอีก ห้องระเบียงครับข้างหน้าชั้นสอง นี่เหลือจุดนี้ เหลือสองตัวส่ำนี้แหละครับ กับอีกจุดหนึ่งครับ เดี๋ยวผมพาพี่น้อง FC แฟนคลับไปเบิ่งอีกจุดหนึ่งครับ เพิ่นสิใส่ตัวขอบครับผนังกับ กระเบื้องหลังคาครับ ฝนก็เริ่มรินมาแล้วครับนี่ครึ้มมาแล้ว แม่ใหญ่น้องอุ๋งอิ๋งเพิ่นก็เคลียร์ขยะอยู่นี่ครับ นี่ครับอีกจุดหนึ่งครับมาใส่ขอบ ผนังครับกับลายกระเบื้องพี่น้อง ให้พี่น้องได้เบิ่งความคืบหน้าบ้านอีหล่าครับให้เปิดให้พี่น้องได้เบิ่งทุกเห็นทุกมุมทุกสถานการณ์ครับ ทุกช่างเข้ามาทำงาน นี่ล่ะพี่น้อง เบิ่งเอาครับนี่ นี่ เพิ่นมาใส่ข้างนี้ครับ เดี๋ยวผมจะพาไปเบิ่งช่างกระเบื้อง เพิ่นปูกระเบื้องห้องน้ำครับ ว่าไปฮอดไสแล้ว ได้ไกลส่ำใดครับ อันนี้ช่างหลังคาครับ คนละส่วนกันพี่น้อง เพิ่นได้มาติดขอบๆ นี่ครับ เพื่อกันฝนสาดเข้าครับ มันบ่ได้รั่วดอกครับพี่น้อง บ้านทุกหลังเขาก็เฮ็ดให้แบบนี้ครับ ได้ความมาตรฐาน ก็รอติดตามไปเรื่อยๆ คันเฮ็ดแล้วเดี๋ยวสิถ่ายให้พี่น้องได้เห็นชัดๆ ครับ ว่าเป็นแบบใด ออกมาเป็นแบบใด เดี๋ยวไปเบิ่งช่างปูกระเบื้องข้างในครับ นี่ครับ อันนี้ช่างกระเบื้อง เพิ่นทำงานอยู่ภายในครับ มาเบิ่งความคืบหน้ากันเลยครับนี่ ว่าไปฮอดไสแล้ว นี่ครับ ช่างเพิ่นก็ได้เฮ็ดหม่องอาบน้ำครับ หม่องกั้นหม่องอาบน้ำครับ อันนี้สิใส่โมเสสครับ นี่ครับ ที่หม่องช่างเพิ่นเว้นไว้ สิได้ใส่ลายโมเสส นี่ครับ ลายแบบนี้ สีฟ้าๆ นี่ครับ ครับ ช่างเพิ่นก็ได้ใส่ปูนกาวเข้าไปครับนี่ ใส่อย่างหลายครับ เพื่อความทนครับ มันบ่ได้หลุดดอกพี่น้อง บ่ได้หลุดง่ายๆ ครับ เบิ่งการทำงานครับนี่
มืออาชีพ มืออาชีพ
นี่แหละครับ บรรยากาศการทำงานครับ ของช่างศรีสะเกษสร้างบ้านพี่น้อง ให้พี่น้องได้เบิ่งทุกมุมครับของการทำงาน เพื่อให้พี่น้องได้เห็นความคืบหน้าบ้านน้องอุ๋งอิ๋งครับ คลิปนี้ผมก็สิลาพี่น้อง FC แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งไปก่อน อัปเดตให้พี่น้องได้เบิ่งคร่าวๆ ครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ